ชาวราศีพิจิกทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาดูดวงหรือว่ามาดูราศีของชาวราศีพิจิกกันว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ดวงของท่านนั้น แต่ละคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนาไปในรูปแบบไหนกันบ้าง บางท่านก็ดวงดีมีโชคมีลาภ บางท่านนั้นก็ดวงตกอาภัพสิ้นดี บางครั้งนั้นก็นึกเบื่อหน่ายกับชีวิตของเรา บางครั้งก็เกิดการท้อแท้กับชีวิตที่เกิดมานั้นไม่เหมือนใคร บางท่านนั้นก็ทำมาหากินฝืดเคือง บางครั้งก็มีเรื่องมีราวกับคนร่วมงานอีกต่างหาก บางท่านก็มีเรื่องกับเพื่อนหรือว่าบ้านชิดติดกัน ก็จะทำให้อารมณ์ของท่านนั้นในช่วงนี้ไม่ค่อยดี บางครั้งก็เกิดการวุ่นวายหงุดหงิดคิดมาก และทุกๆวันนั้นก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นไม่ได้มีความสุข นอกจากนั้นเพื่อนร่วมงานอีกก็ยังมีเรื่องมีราวกัน แต่ละคนนั้นก็บางคนก็ไว้ใจไม่ได้ บางคนก็ทำดีกับเราบางครั้งก็ต่อหน้าดีลับหลังก็นินทาเรา ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของเรานั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยดีในช่วงนี้ พอเข้าวันที่ สิบสี่ เมษายน หรือว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดาวพระอาทิตย์ก็จะเดินเข้าสู่ราศีพฤษภ ช่วงนี้ก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีพลังที่เรียกว่าดีเกิดขึ้นมาใหม่ สิ่งที่เลวร้ายนั้นก็จะคลี่คลายหายไป และต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาทดแทน จะกลับมาหาตัวของเราอีกครั้ง การที่ดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรอยู่ในกัมมปัตตนิ ก็ถือว่าจะส่งผลดีให้กับชาวราศีพิจิก ทุกๆท่านก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆ รวมถึงในสิ่งแวดล้อมของรอบๆตัวเราอีกต่างหาก ก็จะส่งผลดีให้ในช่วงนี้ รวมถึงในด้านของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำอยู่นั้น ก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง งานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีที่เรียกว่ามีงานต่อยอดขึ้นไปอีก บางท่านนั้นก็จะมีนายทุนเข้ามาชักชวน ให้ท่านนั้นได้เข้าไปร่วมโครงการ หมายถึงว่าโครงการใหญ่ๆอีก รวมอีกมากมาย บางท่านนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับ งานของบริษัท ท่านก็อาจจะได้มีตำแหน่งที่ดี จะมีคนยกย่อง หรืออาจจะได้เป็นผู้นำอีกต่างหาก การทำงานในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ จัดว่าเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหาก ต่อมาพอเข้าเดือน พฤษภาคมของวันที่ยี่สิบเอ็ดนั้นซึ่ง เป็นอีกหนึ่งวันที่ดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอีกดวงหนึ่ง ก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น มีความที่เรียกว่าเจิดจ้าเจอแต่สิ่งที่ดีๆก็ถือว่าดาวพระศุกร์นั้นมาอยู่ในเรือนลาภะ คำว่าราภะนั้นก็หมายถึงว่า สิ่งที่ดีๆทุกอย่างต่อจากนี้ไปก็จะมีการที่เรียกว่าโดดเด่นและมีความสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าชาวราศี พิจิกนั้นจะทำอะไรก็จะมีการที่เรียกว่าโดดเด่นมีหน้ามีตา จะเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไปอีกต่างหาก การที่ดาวพระศุกร์นั้นมาอยู่ในเรือนราภะนี้นั้น ก็จะส่งผลดี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะประสบกับความสำเร็จ ถ้าหากว่าท่านใด ได้มีการ ที่เรียกว่า กู้เงินหรือ มีการเซ็นสัญญา ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีในช่วงนี้แต่ก็ขอให้ท่าน อ่านและ ทบทวนข้อความให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะเซ็นสัญญาลงไป มิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเซ็นไปแล้ว เราดูไม่ถ้วนทีถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดไป เราก็จะมาเสียใจในภายหลัง เพราะฉะนั้นต้องตรวจตราดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นลงไป พอมาถึงในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤษภาคมช่วงนี้ ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เรียกว่า ช่วงของมรณะ อริ ซึ่งช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไรนัก จะทำอะไรช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวัง รวมถึงในสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่ง ที่อยู่รอบๆตัวเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ก็จะมีการที่เรียกว่า บกพร่องหรือว่าไม่คล่องมือจะมีรายจ่าย มากกว่ารายรับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ยังอยู่ในช่วงของ มรณะ การดำรงชีวิตนั้นจึงต้องระมัดระวัง ถ้าหากว่าท่านใดพบรักกันใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าให้คอยระวัง อาจจะมีคู่ หรือว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนใจกับตัวเราก็ได้ ความรักของคนรุ่นใหม่นั้นก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ต้องระวัง ถ้าหากว่าท่านใดทำการค้าขาย ก็จะมีการที่เรียกว่าขาดทุนในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านอยู่เฉยๆไปก่อน อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไร ถ้าหากว่าท่านทำเปิดหรือว่าเปิดกิจการใหม่ๆ หรือจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ก็ขอให้ยุติไว้ก่อน พอพ้นหรือว่าพอถึงวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนพฤษภาคมไปแล้ว ในช่วงนั้นจะทำอะไรก็ทำได้ และจะเป็นผลดีกับชีวิตของตัวเราอีกด้วย พอถึงเดือนพฤษภาคม ก็จะมีดาวพระพุธอีกดวงหนึ่ง ซึ่งจะเข้ามาสิงสถิตอยู่ในราศีพฤษภอีกเช่นเดียวกัน ช่วงนี้ก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น รู้สึกว่าดีและมั่นคงขึ้นไปอีก ในด้านของการงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัท ในด้านของการประชาสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับโฆษณาต่างๆ ท่านก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงในสิ่งที่ท่านต้องการ ถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับเรียกว่าเปิดรับโรงจำนำ อันนี้ก็จะดีในช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาหาท่านบ่อยครั้งในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านใดทำอาชีพหรือว่ารับจ้างขับรถในช่วงนี้ ก็ถือว่าจะมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย บางท่านนั้นก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านที่ท่านทำมาหากิน ท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งได้เงินมากในช่วงนี้ ในด้านของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ช่วงนี้ท่านจะมีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมือ ช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึก ก็ถือว่าดาวพระพุธที่อยู่ในราศีของพฤษภนั้น จะส่งผลดีให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักภายในช่วงนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่าจุกจิกหรือว่าจู้จี้ อาจจะไปเจอคนที่แสนงอนก็เป็นไปได้ บางครั้งจะทำอะไร เราทำอะไรก็ไม่ถูกใจบ่นจู้จี้ บางครั้งก็ทำให้ตัวเรานั้นเกิดความที่เรียกว่ารำคาญเบื่อหน่าย อยากจะหนีไปให้พ้นแต่ก็หนีไปไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นที่เรียกว่าบุพเพสันนิวาสเขาได้สร้างสรรค์ให้มาเกิดเจอกันในช่วงนี้ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว ก็จะเป็นที่เรียกว่ามีคู่ปรึกษาหารือกัน จะหากว่าท่านจะทำอะไร ท่านก็ปรึกษาหารือกันได้ เรียกว่าเป็นความรักที่ยั่งยืนและมีความสุขต่อไปในช่วงนี้ ในช่วงสุขภาพของท่านในภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ในด้านสุขภาพให้ท่านระวัง คนในบ้านอาจจะมีการล้มเจ็บป่วยกันขึ้นมาได้ ให้ท่านระวังไว้ให้ดี และอีกอย่างหนึ่งให้ระวังญาติพี่น้อง หรือว่าบุตรหลานอาจจะนำเอาเรื่องเอาราว สำหรับเรื่องนอกบ้านเอาเข้ามาในบ้านให้เราต้องเสียเงินเสียทอง ก็คอยระมัดระวังให้ดีในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านจะไปทางไหนจะเดินทาง ไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ก็ให้ท่านระวังอุบัติเหตุไว้บ้าง อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ พอในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งคือพวกมิจฉาชีพ พวกนี้ก็จะทำให้ท่านเสียเงินโดยใช่เหตุถ้าหากว่าท่านมัวหลงเชื่อคารมเขา ก็ตัวเราก็อาจจะต้องเสียเงินอีกก็ได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้ การที่เรียกว่าคนที่เรียกว่าพูดจาหลอกลวงกับตัวเราในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี สำหรับท่านที่ฟังคลิปของเราถ้าหากว่าท่านใด เข้ามารับฟังใหม่ๆ ก็ให้ท่านกดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่อีกก็จะได้พบกันอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดี